f ฟ n น l ลีใช่ถึงวันนี้และแล้ววันนี้ก็มาวันนีที่พอคอยค่ะวันที่ใหม่กับพี่เต๋อเวิร์กโปรเจกต์นี้กันมา2ปีค่ะใหม่ทำโปรเจกต์นี้มา2ปีค่ะแล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น first premiere press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะได้มานั่งดูพร้อมๆกันกับ first episode ค่ะซึ่งวันนี้วันที่7แล้วก็วันที่ on-air จริงๆคือ1นึ่งวันที่หนึงจิกาค่ะนเต้นนไทุกคน ได้ทำผู้จัดคู่ก่อนที่จะตั้งโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเป็นฟิลเหมือนอยากเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูอ่ะเป็นฟิลแบบามาดูกันได้แล้วนะมาดูเถอะอยากให้ทุกคนได้ดูเป็น,นเป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อที่เต,บติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคนแล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะก็อยาก <ๆ S 2> ให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง แล้วครับก็เ er ป so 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 claro ok ็นโปรเจกต์ท oh tamam um no no ี่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมากแล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมา2คนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดูมันก็แบบเหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอ่ะเราเป็แบบพี่คะนี่มูนบุ๋เองนี่น้องแคร์เบลใช่นี่คือแคร์เบลคร่ะก็ตื่นเต้นแต่แต่ผมเชื่อว่าแคร์เบลจะทำให้ทุกทุกคนแบบเหมือนบดีใจแล้วก็มีความสุขครับ รูกลูกบ้าเปือใหม่แน้วนะลูกลูกอ,อน้องคนนี้นะคะสองสขวบครึ่งนะคะ <c oughs> คนนี้ชื่อน้องเมเบิร์นะคะแล้วก็คนนี้ชื่อน้องแป้งจีนะคะ <c oughs> ก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ <c oughs> บันเิงเลยไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายมาสายนักแสดงดู <c oughs> ก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลย <c oughs> คะ่ะแต่ว่าอินเนอร์เขามีของก็เลยก็เลยพุชไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะ ักไปสี่วูนวันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกดีใจมากๆค่ะก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบมีเมื่อนไมมีดีหนูตอบดีจังอุ้ยวันแรกแล้ววันแรกที่สตอรี่ขอบคุณขอบคุณพี่ๆค่ะที่ใช่หนูแบบนูดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่หนูพาร์ทเนอร์แบบน้องน่ารักมากๆมันยาเป็นลูกเหนื่อยไหมคะเหนื่อยมาก มันภูมิใจเป็นภูมิใจมากๆากค่ะเรียกว่าสมกับถึงมาเหมือนแบบว่าสุดยอดมากๆเลยที่มาถึงณตอนตรงนี้การรอคอยใช่สมการรอคอยค่ะแล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองละทุก,ทกคนมากๆค่ะดูแสดงวันที่ผ่านมามัใในเหน่ยมากเอ๊ะเฮ้ยถามพี่ดูไม่หไม่หไม่ายถึงว่าการบ่านมันอึดอ โอหนูรู้สึกมีความสุขมากๆาแล้วหนูดีใจมากๆที่ตัวเองได้มาอยู่ณนะตอนนี้ตรงนี้ค่ะใช่ค่ะหนูก็อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆคะ่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนูเพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยคะ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยแล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลยก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆคะ่ะ<ม>แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิร์แล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายคะ่ะที่ทําให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้คะ่ะ ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้แบบทุกคนได้ดูได้เห็นใช่วันนี้แม่มาดูไหมวันนี้มาดูเขาแม่มาดูด้วยแม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่บินมาเลยภูเก็ตทุกคนเด็กในค่ายแม่มาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราชที่ภูเก็ตที่เอยากกินอยากินลูกชิ้นภูเก็ตอยากกินสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้ในวันนี้ไม่ใช่ตอน เอาน้องกั่กน้องน้องกเป็นแบนช่ก็หมายถึงว่าที่ผ่านมาได้อะกคือหนูสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่สุดว่าเราสามารถทำมันทำานได้เรียกการ a c ติ้งแล้วกัค่ะแปลว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกททุกทคิวทุกทแบบการฝึกฝนขอบคุณพี่ี่ที่หนูก็ อ,อ๋อจริง,รงๆการแสดงมันท้าทายมากๆค่ะเป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคนแล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าพี่ๆพี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยปล่อยเราเลยค่ะแบบว่าในการถือไม่ถึงว่าในการในการถ่ายใช่คะนในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกลช่วยแนะนาพวกหนูตลอดก็คือ เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะก็ต้องขอบคุณพี่ชื่นใจอย่างเต๋อสมัยแบ่หน้าที่กันยังไงก่อนเพราะชัดเจนเลยครับคือผมผมจะไปดูแลเรื่องพาร์ทโปรดักชั่นครับเรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบก,การถ่ายทำาละส่วนคนนี้เขาจะเป็นพาร์ทของอาร์ติสต์แมนจเมนต์ครับจะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากเขาจะแบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับรูปต้องแบบมนสอนการแสดงพาไปออกงาน เลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าตวคุณจะตื่นเช้าอะไรอนอนอจะนอนดึกยอะไรเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบเหมือนเป็นแม่เป็นที่สาวจี๊ดจี๊ดเพราะว่างานเรางานส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวมก็คือใหม่อย่างอย่างใหม่เองก็หลังจบหลังจากจบไม่อยู่อะค่ะมันจะมีแกลบว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุย ในขณะเดียร์ม่มัลติแ a s k มากม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันคือม่ก็จะคุยกับทั้งช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปนะใช่ไหมแล้วก็หม่ก็รู้แล้วว่าไม่มีวอลเลนาต้นปีซึ่งปีนี้ไม่ก็จะพจจบไม่อยู่ไม่จะมีแก๊ปหนึ่งว่างๆเนี่ยหม่ก็ลุยงานเบื้องหลังลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทําให้เต็มที่อะไรย่างเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ยแคร์เบลเสร็จแล้วหอยประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวอลนาแล้วนะแม่ก็จะไปขายตะขาบต่อหลังนั้นก็ใช่จะไปเป็นคุณยายแล้วก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันละ่ะคะต่อให้ถ่ายอยู่เนี่ยวนานหน้าก็คงจะต้องมีลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามีแฟนมีมอะไรอย่างเงี้ยใหมเอ,เอ็ก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้หลับใจสองสองคนเนี่ยคนประเ, <c oughs> เด็นได้หลับใจเกินชาดโอ้โหภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหมรู้สึกดีใจคือเขาเป็นเด็กดีสองคนเนี้ยเขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่าไม่ต้องพนุกอ่ะค่ะ รู้สึกดีภูมิใจนะพี่พี่เขาเข้มงวดกับเราอย่างไรเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับไม่ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราเราไปในทางที่ดีค่ะแล้วก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีใช่แต่ว่าถ้าสมมติเด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างนี้ค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะเพราะว่าเพราะว่าเราตอนดีแล้วแต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไร ทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไปในทางที่เขา,เามั่นใจเราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทะลุถนอมกันไปนะคะ่ะยังไม่ยึดใจน้องยังไงถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่ามันยากมากเราเราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้องใช่สาหรับใหม่อะใหม่าพาร์ทผู้จัดอะใหม่ค่อนข้างจะแบบไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยอะให <c oughs> ม่จะเน้นเป็นพาร์ทที่แบบเขาเป็น เป็นน้องเป็นเป็นคนในครอบครัวเราเวลาแต่เวลา acting อะไรง่ายเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปไปแค่โดนจิมแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปึ้งเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้รู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่างของเด็กทุกคนเหมายนถึงว่าเหมายนถึงว่าราู้รู้พื้นเพว่าแต่ละคนเองเอง่านีเ้เซนซิทีฟเ,เรื่องอะไรถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียนคัชตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายพึ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะ อย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยายช่หรือน้องแป้งเขาก็จะแบบวันนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แค่ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่งใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น acting coach เขาอยากเป็น acting coach เขาก็ค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนักแสดงพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเราสองคนระหว่างพี่ตุ๋นพี่ใหม่เราโปวดใจมากที่สุดเป็นภาษาใช่ไหม ครับคิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูดก็ทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าถหนูอารั้์จะแม่งว่าพี่เกิดน่ากลัวนะพี่ใหม่แบบพี่ใหม่พี่ใหม่เขาเอ้ยจริงว่าเลยลูกมาเลยผมยังกลัวน้องใหม่เลยครับอะไรยังไงพี่อามพี่ใหม่ก่อนอ๋อพี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่าด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อนแต่ถ้าแต่ถ้าพี่ใหม่พอพอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จ ถ้าผ่านเข้าด่านพี่ตือแปลว่าเราเริ่มแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันไล่แรงยังไงยังไงมันลองเล่ามุมเป็นมันเกิดอะไรที่อื่นอ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบรอบแรกก่อนถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่ตือก็จะตะโกนทำไมล่ะตะโกนทำไมนี่ขอดพี่หรือเปล่าไม่ได้ขอดพี่ใช่ไหมตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะใช่เหมือนแบบอยากรู้เขาจะพูดอลยต่อไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะแบบการการทำตัวยังไงให้เหมาะสมแล้วเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อนถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องต้องปรับปรุงจริงๆแล้วนะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเล่นๆแล้วนะคือถ้าแบบที่ทําเลยถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่พี่ปล่อยทางเรียนรู้บีไร่เกิดใหม่ขึ้นทุกวันเพราะเดวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บเหมือนแม่ข้าบัวมาแต่ว่าจริงๆนะเล็บเกิดขึ้นจริง เขาชอบเล็บคุกเวลาที่เขาแบบไม่ไหวแล้วไห้แล้วให้แล้วให้แล้วกันปุ้งไปเลยคิวจิตใจก็คือใหม่เล็บใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายพี่แครเราเข้าอ่ะหนูก็ไม่อ้อนมันเอาหนูเข้าจริงที่ไหม่จริงพี่ไหนแบบพอพี่เข้าดิพี่เขาดิเขาพี่เข้าพุ่เหน่อยหนูก็บอกว่าแบบเออหายโกรธแล้วเออเดี๋ยวเขาดีข้นหน่อยแล้าตอนที่เขาเล็บปุ๊บออกไปฉหนูก็แบบวิรั้งแรกคือตกใจมากหนูแบบโอ้ยหนูทำอะไร ผิดมากมากหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเออเอาพี่เข้าหน่อยใ<ด> <àn ông> ช่ใช่ใช่ใชแต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากคุูไปกับวันที่กลับเข้ามาบทสนทนานไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลยยังเป็นอันเดิมไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าคุดชอกน้ำกันอยูเงียบชอบน้ำชอบน้ำค่ะแต่ว่าช,ชินแล้วชินยังอะอยู่ยังไงก็สำหรับเราของหนูสามโมดหนูหนูรู้สึกว่าก็ด้วยความที่ใหม่ห่วงมากๆค่ะ ี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดทุกพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้พูดจริงๆพี่เขาคงจะไม่พูดค่ะแต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไงแต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเนื่องแต่ไหม่คือแบบใหม่จบไรงี้ยะก็ต้องปรับจริงใหม่เลยนะไม่ได้อั่งใจเพราะว่าสร้างซีนที่น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้อย่งใจจริงๆคือบางทีอะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ ว่ามันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่ได้เรื่องใหญ่รอกค่ะมันแบบบางเรื่องก็ใหญ่นะคะบางเรื่องก็ใหญ่เป็นเป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรเงี้ยก็มีค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการปรับปรับให้เด็กๆเรียนรู้แล้วต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในองค์การอ่ะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเองพอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่าโอ้เดี๋ยวจะทํางานทํางานมันจะหนักนะต้องเจออะไรบ้าง เารบผู้ใหญ่นะเจอทุกฝ่ายนะไปกองถ่ายเนะี่ยไหว้ทุกคนทําตัวคือแค่แบบสมมติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากองแล้วแล้วเหมือนเหมือนถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะอัโพสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าแบบเ,ออเห็นว่าน้องหลุดหลุดพฤติกรรมไปเด็กอาจจะทําอะไรอย่างเงี้ย่ทันคิดไม่ทันคิด,คดอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้อันนี้แบบนี้นี่นี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกเขาเลยคือเราก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรักห <ông S 1> มายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตะก้องอะ่ะอยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ <c oughs> คืออยากให้โตไปแล้วไปทํางานไปตะก้องได้ไม่ไปอยากนเป็นแบบอยู่กับเขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกพี่เขาก็จะให้ไปดูสมมติเราไม่มีคิวเราก็ ไปดูกองว่าใครพี่เขาถ้าเปนยังไงอนเขาไปเป็นสวัสดิ์เงี้ยใช่ที่เกิดเรื่องาวที่เราอยู่ในามอยากถามว่าโมเมนต์เคมีเป็นยังไงบ้างน่ารักครับเแต่มันเกิดขึ้นตอนไหนที่รู้สึกว่าอือคือจริงๆคู่นี้เขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากคือตั้งแต่ช่วงแรกๆมันมีมันมีช่วงโมเมนต์ที่แบบเหมือนถ้าเขาไม่จับมือกันไว้มันก็จะไปไม่รอดมันมันถึงขั้นที่บอกว่าผมกับน้องใหม่คุยกันว่าจะจะเลิกโปรเจกต์อันนี้เรื่องจริงคือแบบมันอีกประมาณอีกสองอาทิตย์จะเปิดกล้องอะไรอย่างเงา ก็เรากำลังจะต้องลงเงินจํานวนมหาศาลมากเพื่อสร้างโปรเจกต์เนี้ยแต่ว่าเรายังรู้สึกไม่ได้มั่นใจในเด็ก2คนนี้มากเท่ากับที่เราคิดเหมือนว่าเป้าหมายยังไม่แน่ใจเป้าหมายเขาเปเป้าหมายเดียวกับเราหรือเปล่าก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยไหวไหมเนี่ยมันแบบมันไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปแบบเป็นแบบที่เราต้องการแบบที่เราคิดแล้วก็ตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่จะไปถึงจุดเดียวกันหรือเปล่าก็เลยมานั่งคุยกันนะพอคุยกันแล้วก็ณวันนั้นมันมีเมจิกบางอย่างเกิดขึ้นคือ พอมองไปเราได้เห็นว่าเออสองคนนี้เขาเป็นทีมเดียวกันจริงๆแล้วเขาก็แบบเออเขามีความรักและปรารถนาดีต่อการขอเขาบอกเขาไปว่าเออมีความที่จะเลิกโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่มีการโทษกันเลยเขาเขาแบบเหมือนแบบไม่ความผิดเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่เขาแบบเหมือนแบบเขาเข้าใจสถานการณ์แล้วเหมือนกอดคอร้องไห้กันนะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วเหมถึงว่าเป้าหมายของเขากับเป้าหมายของเราเป็นอันเดียวกันแล้วเขาก็แบบเหมือนเขารักกันแล้วก็เป็นสองคนที่ปรารถนาดีต่อกันอย่างสองคนเนี่ยเราคือต่สิ่นที่นขึ้นมาว่า โมเมนต์โปรเจกต์ให้โมเมนต์มันไม่ขึข้นคุณเคมีมันไ,ไ,ไม่มากอ่าที่เกิดขึ <ฮะ S 2> ้นอย่างเรารับร <L> ู้มันยังไม่เกิดลับรู้ค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทํางานมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกแล้วเราก็เหมือนบบพยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะแล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆเข้าใจพี่ๆด้วยค่วะว <L> ่าทําไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนไงเราต้องทำ,ทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าให้มันมีเคมีตามที่ เปิดใจไม่ได้เขาก็จะยุ่งเกิเจต์ค่ะก็คือเปิดใจจริงๆแบบนที่พี่ใบก้เรียกมาเปิดใจเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบกัและกันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นมาบ้างตอนที่ตอนที่พี่ไม่เห็นใช่แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตรงกันมาตลอดหลังจากนี้เขาคือแบบหลังหลังตรงไปคือหลังตรงมากอะไก็ตรงมากคือแบบว่า ออย่างนี้ก็เลยแบบไม่รู้เคมีที่ออกมามันเป็นเคมีอะไรนะเพราะเราแตะแล้วกันค่ะมันคือมันก็รู้กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอย่างในแค่เดียวเราจะได้เจอแบบมวลไหนของการได้รับรู้ความสำคัญของเรื่องเรียกว่าร้อนถ้าจะพูดว่าร้อนแรงนะหนูพูดแค่ดีนี่ก่อนนะตอนไปเช็้แค้์หนูบอกว่าไหวไหมลูกเมมบอกว่าหนูไม่ติดคขาจริงหรอจริงหรอไม่ติดค่ะ ซีเนี้ยเอาออกไหมพี่ว่าเอาออกเถอะหนูไม่ติดค่ะหนูเอาหนูไม่ติดหนูพร้อมพี่บอลก็แบบหนูอะโอเคหนูได้หมดเลยถามถามน้องแป้งดีกว่าเออแป้งติดไหมหนูก็ตามพี่บอลความไม่ติดเอ้ยเพราะว่าบรรยากาศใดๆสมความที่แบบรู้จักเขาทุ่มเทเนาะใช่มันเป็นงานอาร์ตงานอาร์ตการสังคมนู่นนี่นั่นมาทุ่มสุดตัวเนาะสุดสใหม่ทุ่มจุดตัวแล้วเราก็ เราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่แบบไม่เคยมีมาก่อนให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเต็มที่แล้วค่ะในต้นทังหมดแลราคาดตังอย่ไรคเร็เราต้องเสร็จอะไรให้น้องอะไรนะครับต้องเสร็จอะไรให้น้องให้น้องเสร็จให้คนดูก็คือจริงๆแล้วตอนแรกผมก็เหมือนแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบทตัวเลิอมาก่อนแต่ว่าเรารู้สึกว่า สุดท้ายแนะล้วก็เกลือเรือะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องความรักมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนําแล้วก็เอาความประเด็นต,ต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นหลังสอ,สอดแทรกเข้าไปแล้วก,แวก็แล้วก็ให้ความรักของคนงคนเป็นตัวนําไปก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่าแครเ์เบลเพราะว่า e มันเป็นเรื่องของคน2คนชื่อแคร์กับเบลก็เลยก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทํามาแต คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้ฟีลลิ่งของความเป็นภาพไปโดนแต่เข้าไปดูนี้ก็จะจะทรงเหมือนดูหนักใช่มันจะเป็นเหมือนหนักใช่ใช่เราถ่ายมาในแบบหนักอยากให้ออนลงทุก ep ลงเลยจีแฟนคลับจ๋าแต่ไม่มีเงินแต่ไม่มีเงินแฟนคลับจ๋าสปอร์ตกันเยอะๆเราจะไปดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลยโอเคให้น้องๆตากตากเลยค่ะตาก ฝากด้วยนะคะแคเบลข้างรักนักโทษค่ะมาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแค่กับเบลนะคะในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกเลยนะคะไม่มีความหวังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะใช่ค่ะสามารถติดตามนะคะแคเบลข้างรักนักโทษนะคะทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องวันเสาร์สิบเอ็ดค่ะแล้วก็ยูทูบมายดีเดียบูดักชั่นและก็มีเวอร์ชันอันดับนะคะทีเอวันดีค่ะมีอะไรเอยอากที่เลุ้นไหมคะเรียกว่าจะพีทุกอีพีแน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะใช่ค่ะ สวัค่ะขอบคุณมดค่ะ